สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันวันนี้โคมพันจะมาเชื่อมกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าที่เก็บมาจากนาค่ะพี่น้องสุกกินบ่ทันค่ะนี่ค่ะ ปอกเปลือกกล้วยสุกนะคะ เป็นกล้วยสุกแล้วค่ะพี่น้องกล้วยสุก ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาล้างน้ำแล้วก็นี่ค่ะ แช่น้ำเกลือค่ะ แช่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะนำไปนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เตรียมภาชนะสำหรับนึ่งเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตักขึ้น แช่น้ำเกลือตักขึ้น ใส่ซึ้งค่ะ นึ่ง ต้องนึ่งก่อนนะคะ นึ่งก่อนแล้วค่อยนำมาเชื่อมนี่ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เป็นการทำกล้วยเชื่อม การแปรรูป อาหารนะคะ นี่ค่ะ คือมีปริมาณเยอะนะเราทานไม่หมด เราก็สามารถที่จะทาน ทำเป็นกล้วยเชื่อมไว้รับประทาน ใส่ตู้เย็น เย็นๆหลังจากที่ทำ ไร่ทำนาทำสวน กลับมาก็จะได้ทานค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็มานึ่ง ใส่ซึ้งนึ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ซึ้งหนึ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นึ่งกล้วยนะคะ นำกล้วยสุกมาปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็ไปล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือประมาณ5 นาทีค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็นำมานึ่งเลยค่ะ นึ่งก็นึ่งประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง นึ่งเสร็จเรียบร้อยเราค่อยนำมาเชื่อมนะคะ ก็จะได้กล้วยที่มีสีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวมาติดตามดูต่อไปนะคะ มาดูนะคะ การเชื่อมกล้วยค่ะ อันนี้โคมพันนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็นำมาใส่หม้อค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ คุณพันจะใส่น้ำตาลทรายไปประมาณ กิโลครึ่งค่ะ เพราะว่าวันนี้กล้วยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใส่น้ำตาลทรายกิโลครึ่ง วันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมกล้วยนะคะ เชื่อมกล้วย ฝีมือครัวพันตุลากันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ประมาณกิโลครึ่ง เดี๋ยวนะคะ อยู่ไกลในขั้นตอนการใส่น้ำตาลอยู่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะปึ๊บ นี่ค่ะใส่น้ำตาลเรียบร้อยค่ะ ใส่น้ำตาลกิโลครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ กุมพันจะตวงน้ำค่ะวันนี้ค่ะ ปึ๊บใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปประมาณ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเพิ่มนะคะเป็น2 กิโลเลยค่ะ น้ำตาล2 กิโล น้ำ ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะประมาณ 1,000 มิลลิลิตร ใส่เกลือลงไปค่ะ1 2 3ค่ะเกลือ3ช้อนชาค่ะช้อนพูนนะคะ เปิดไฟค่ะ เราจะเปิดไฟอ่อน ไฟระดับกลางก่อนนะคะระดับกลางก่อน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะใส่น้ำลงไปแล้วค่ะ ใส่น้ำใส่น้ำตาล2 กิโลค่ะ ทีนี้เราก็จะตั้งไฟเชื่อม ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนกล้วยจะกลายเป็นสี แดงอมชมพูค่ะ เพราะว่า คุณครูพันธ์เคยทำครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่ค่ะ กล้วยเชื่อม ทำให้ FC ดูนะคะ สวยๆเลยค่ะ เปิดไฟระดับกลางก่อนนะคะ ไฟกลางก่อน เราไม่ต้องไปคนนะคะ เดี๋ยว น้ำตาลก็จะละลายนะคะ เราไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวกล้วยเราจะ เละนี่ค่ะ เรากดลงไปนิดนึง เดี๋ยวคุณพันธุ์ก็จะใช้หม้อมาปิดฝาไว้ค่ะ อบไว้ นี่ค่ะ คือเราปอกเปลือกกล้วยสุก เสร็จเรียบร้อยเราก็ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ นำมาเชื่อมเลยค่ะ นี่ค่ะ จะทำให้กล้วยของเรานี่แข็ง อร่อยอร่อยค่ะ เปิดไฟระดับกลางนะคะ คุณฤทธิ์ค่ะเอามาดูค่ะ เดี๋ยวให้คุณฤทธิ์มาดูให้ค่ะ เปิดไฟระดับกลางค่ะ ให้คุณฤทธิ์ไปดูการตั้งกล้องให้ค่ะ เดี๋ยวเอาหมูแดดเดียวมาด้วย หมูแดดเดียวในตู้นะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ตอนนี้โคมพันกำลังเชื่อมกล้วยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนวิธีการก็คือนำกล้วยสุกมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาด นะคะ แล้วก็นำมา เชื่อมค่ะ อัตราส่วนนะคะ วันนี้ก็คือกล้วย4หวีนะคะ กล้วย4หวีโคมพันใช้น้ำตาล2กิโลค่ะ น้ำตาลทราย2กิโล แล้วก็น้ำ เปล่า 1,000 มิลลิลิตรเลยค่ะ วันนี้ค่ะ 1,000 มิลลิลิตรเลยค่ะ แล้วก็ เกลือ ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ วันนี้คุมพันใส่เกลือไป3ช้อนชาค่ะ ช้อนพูนค่ะ ตอนนี้กำลังต้มค่ะกำลังเชื่อม ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ช่วงนี้กำลังต้มค่ะ เดี๋ยว คุณพันธุ์จะมาให้มาเปิดให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้คือเขากำลังต้มค่ะพี่น้อง มาดูต่อนะคะ การเชื่อมกล้วยครูอำพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูอำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ การเชื่อมกล้วย ฝีมือครูพันธุ์ตุลากันค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็ กล้วยวันนี้4 หวีนะคะ กล้วย4 หวี 4 หวีใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ น้ำตาล2 กิโลค่ะ น้ำตาล2 กิโล เกลือ3 ช้อนชาค่ะ เกลือ3 ช้อนชา น้ำเปล่า1 ลิตรค่ะ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1 ลิตรค่ะ น้ำเปล่า1 ลิตร นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนวิธีการก็คือนำกล้วยสุกค่ะ มาปอกเปลือกแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นึ่งประมาณ30 นาทีนะคะ นึ่งให้ ความฝาดของกล้วยมันออกค่ะพี่น้อง แล้วก็ทำให้กล้วย เนื้อแน่นแข็งกระชับ จะไม่เละค่ะ จะไม่เละถ้าเรานึ่ง นี่ค่ะ กล้วยรู้สึกนี่ค่ะ จะเป็นสีเริ่มออกสีชมพูแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มออกสีชมพูแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกสีชมพูแล้วค่ะ กล้วยเริ่มเป็นสีชมพูแล้วค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เราสามารถคนได้เพราะว่ากล้วยเซตตัวแข็งแล้วค่ะ กล้วยเริ่มแข็งแล้วเราสามารถแยกคนได้นะคะ แต่ว่าเราใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนที่สุดเลย นี่ค่ะ ใช้ไฟอ่อน ค่อยๆเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเชื่อมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูคำพันธ์คนข้างล่างนิดนึงก่อน นี่ค่ะ คนก้นหม้อสักนิดนึงก่อน ไม่มีปัญหาค่ะ ก้นหม้อ ลื่น โอเคค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะ เชื่อม ไปเรื่อยๆนี่ค่ะ จนกล้วยเป็น สีชมพูค่ะ จนกล้วยเป็นสีชมพู ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเชื่อมไป น้ำตาลก็จะซึมซับเข้าไปในตัว ไปในเนื้อกล้วยนะคะ ก็จะ ทำให้กล้วย หวาน แล้วก็เป็นสีชมพูอร่อยอร่อยค่ะ ก็ทำไม่ยาก นะคะ เชื่อมกล้วยทำไม่ยากเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง เชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำแห้งลงแล้วก็ กล้วยเป็นสีชมพูอร่อยอร่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ จะให้ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูค่ะ เห็นไหมคะ มาดูนะคะโคมพันจะตักแล้วค่ะ ตักใส่ถาดด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห กล้วยเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะโคมพันจะตักใส่ถาดให้กับ FC เราได้ดูนะคะ ก็จะมีบางชิ้นที่หัก นะเพราะว่าเขาจะเละเละมากก็จะหัก ขนาดโคมพันไม่คนนะคะเนี่ย นี่เราก็ตักชิ้นขึ้นมา เอาคุณฤทธิ์เอาลงมาข้างล่าง ถ่ายข้างล่างค่ะโคมพันจะตักจากหม้อ ตูมตรงถาดเลยนะคะ ดูนะคะ จะตักใส่ถาดให้ FC ดูค่ะ เชื่อมกล้วยโคมพันตุลากันค่ะป้าบปุ่นนะพี่น้องเบิ้ง โอ้มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง อันเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนมาไม่เมื่อยกับพอดีแล้วค่ะ ได้มากินกล้วยเชื่อมฝีมือโคมพันตุลากันค่ะ เชื่อม ประมาณ1 ชั่วโมงเลยค่ะแต่ว่าไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ ไม่เปลืองแก๊สหรอกเพราะว่าไฟอ่อนอ่อน ใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะ กล้วยตรงนี้ก็คือกล้วย4 หวี กล้วย4 หวีใหญ่ๆ ใส่น้ำตาล2 กิโลค่ะ ใส่เกลือ3 ช้อนชา ใส่น้ำเปล่า1 ลิตร ใส่น้ำเปล่า1 ลิตรค่ะ น้ำตาล2 กิโลน้ำเปล่า1 ลิตรค่ะพี่น้อง อัตราส่วนพอดีเลยค่ะ เคี่ยวนานประมาณ1 ชั่วโมงค่ะนี่ค่ะก็จะได้กล้วยเชื่อม ที่อร่อยมากเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับฝีมือโคมพันค่ะเป็นการ แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร กล้วยอยู่นาครู อยู่นาน่าจะเป็นสวนคุณป้าสวนพี่สาวสวนป้าดอกล่ามค่ะนี่ค่ะพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันด้วยค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับกล้วยอะไรนะคุณฤทธิ์ กล้วยเชื่อมนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็สงเสียดาย นี่ค่ะ กล้วยเชื่อมฝีมือโคมพันธุ์ เสร็จแล้วค่ะกล้วยเชื่อมฝีมือโคมพันธุ์ค่ะอร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะพี่น้องเบิ้ง ดูความฉ่ำของเขาค่ะนี่ค่ะ เคี่ยวประมาณ1 ชั่วโมงค่ะไฟอ่อนที่สุดเลยค่ะนี่ค่ะ สวยสวยค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ